สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนในช่อง Sister Nan อีกแล้วนะคะ ใครหลายคนที่มีปัญหาสิวนะคะ รักษามาตั้งนานไม่ดีขึ้นหรือไม่หายสักที รวมถึงใครที่มีฝ้านะคะทำเท่าไหร่ก็ไม่จางลง เปลี่ยนสกินแคร์มากมายก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังสาเหตุหนึ่งที่อาจมองข้าม จะเกี่ยวกับการใช้สกินแคร์ที่หมดอายุและเสื่อมสภาพค่ะ การที่เราใช้สกินแคร์ตัวนี้มาเรื่อยๆ แต่จู่ๆแล้วนะคะ ผิวของเราเนี่ยมันเหมือนไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือแย่ลงมากกว่าเดิมนะคะ มีปัจจัยบางอย่างที่เราอาจมองข้ามไปค่ะ ข้อแรกก็คือการหมดอายุนะคะ การหมดอายุของสกินแคร์และเครื่องสำอางนะคะ จะแบ่งด้วยกัน 2 อย่างนะคะ ข้อแรกก็คือหมดอายุหลังจากผลิตนะคะ หรือเป็นตัวย่อ EXP นะคะ ที่เราดูหลังบรรจุภัณฑ์นะคะ ซึ่งตัวเลขเหล่านี้นะคะแนนเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยจะชอบพลิกมาดูนะคะ ก่อนที่จะเลือกซื้อใช่ไหมคะ การกำหนดวันหมดอายุหลังจากผลิตนะคะ จะมีกฎระเบียบที่ทางอย.ได้กำหนดไว้นะคะ ของแต่ละประเภทก็ไม่เท่ากันด้วย เพราะฉะนั้นจะต้องดูดีๆนะคะ บางผลิตภัณฑ์เนี่ยจะหมดอายุที่ 1 ปี บางตัวก็หมดที่ 2 ปีค่ะ อันที่2นะคะคือหมดอายุหลังจากเปิดใช้ค่ะ ให้เราพลิกด้านหลังดูดีๆนะคะ มันจะมีลักษณะเป็นสัญลักษณ์ของรูปกระปุกครีมค่ะแต่ในตรงกระปุกครีมนะคะ จะมีตัวเลขแล้วก็ตัว M ด้านหลังใช่ไหมคะ นั่นหมายถึงว่าหมดอายุหลังจากเปิดใช้ไปกี่เดือนค่ะ เพราะหลังจากที่เราเปิดใช้สกินแคร์หรือว่าเครื่องสำอางต่างๆนะคะ โอกาสที่อากาศจะเข้าไป mix ในบรรจุภัณฑ์ของเรามีโอกาสสูงเลยนะคะ ยังรวมไปถึงเรื่องของอุณหภูมิด้วยนะคะกำหนดเวลานี้มักจะเกิดขึ้นจากการวิเคราะห์ของนักพัฒนาและออกแบบผลิตภัณฑ์หรือว่า R&D ค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างนะคะที่ถูกวัดประเมินมาแล้วนะคะ ว่าแต่ละประเภทของสกินแคร์และเครื่องสำอางมักจะหมดอายุในช่วงกี่เดือนค่ะ นอกเหนือจากการดูวันหมดอายุหลังผลิตและหลังเปิดใช้แล้วนะคะ เราจะต้องมาดูการเสื่อมสภาพของสกินแคร์และเครื่องสำอางที่เราใช้ด้วยนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 ข้อด้วยกันค่ะ สิ่งที่ทำให้เสื่อมเร็วนะคะ ข้อแรกก็คือการจัดเก็บที่ไม่ถูกต้องค่ะ อย่างเช่นการที่วางสกินแคร์หรือเครื่องสำอางในบริเวณที่แสงแดดส่องถึงนะคะ รวมถึงการไปวางบริเวณเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ส่งความร้อนออกมา อย่างเช่นทีวีตู้เย็นไมโครเวฟนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เนื้อผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเสื่อมสภาพลงได้ค่ะ เราสามารถสังเกตได้จากผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของวิตามินซีค่ะ เคยสังเกตไหมคะว่าทำไมจะต้องบรรจุในบรรจุภัณฑ์ที่ทึบแสงหรือว่ามีสีชาค่ะ นั่นก็เพราะว่าเขาป้องกันในเรื่องของแสงนั่นเองค่ะ ในบางคนนะคะอาจนำไปจัดเก็บในตู้เย็นตรงนี้นะคะ เราก็สามารถจัดเก็บได้ แต่ถ้าเราแช่ไปแล้วก็ต้องแช่ระยะยาวไปเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกจัดเก็บตู้เย็นก็สามารถวางไว้ในบริเวณที่ไม่มีอุณหภูมิสูงก็เพียงพอค่ะ และสิ่งที่ทำให้เสื่อมเร็วในข้อที่2นะคะ ก็คือการสัมผัสกับแบคทีเรียผิวหนังของเราค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ การใช้เซรั่มค่ะ เวลาเราดึง dropper ขึ้นมานะคะ แล้วเรามาแตะกับผิวหนังของเรานะคะ หรือว่าผิวบริเวณใบหน้าของเรา จากนั้นเราก็เอาไปจุ่มในขวดเซรั่มแบบนี้ ก็จะทำให้แบคทีเรียผิวหนังของเราเนี่ยเข้าไปสู่ในเนื้อผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็ลดประสิทธิภาพหรือว่าเสื่อมเร็วได้ค่ะ วิธีใช้นะคะก็คือให้เราดูดเซรั่มขึ้นมาแล้วเราก็เว้นระยะห่างผิวหนังนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราค่อยใช้มือนะคะ ก็คือนิ้วมือของเราเนี่ยค่อยๆทาบริเวณผิวหนังเราค่ะ หรือการใช้ครีมที่บรรจุในกระปุกนะคะ บางทีเนี่ยนิ้วมือของเราอาจไปสัมผัสกับเนื้อครีมโดยตรงนะคะ จึงแนะนำว่าถ้ามีไม้ตักครีมนะคะ เราก็ใช้ไม้ตักค่ะ หรือเราจะล้างมือให้สะอาด อย่าให้มือไปแตะอะไรเลยนะคะ แล้วเราก็มาสัมผัสเนื้อครีม แล้วจึงทาบำรุงได้ค่ะ หรือการเปลี่ยนไปใช้แบบหลอดครีมก็ช่วยได้อีกระยะหนึ่งค่ะ แต่ก็ต้องระมัดระวังปลายหลอดสัมผัสกับผิวหนังเราด้วยนะคะ ก็หมดลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ อยากให้แนนทำคลิปอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลย หรือให้กำลังใจกันได้นะคะ ส่วนใครมีปัญหาผิวอยากพูดคุยเป็นการส่วนตัวทักมาได้ที่ LINE Sister Nan หรือว่า Facebook ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะคะ จะได้เจอกันบ่อยๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ